มองไม่เห็นเลย เห็นแต่ฟาง
ตอนนี้น้องใบบุญก็กำลังนอนหลับทับสิทธิ์อยู่นะครับ ตอนเช้า เราเอาฟางไปห่มให้นะครับ
ฟาง ฟางหรอ
เนี่ยครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มีใครมองเห็นน้องใบบุญไหมครับ น้องใบบุญพลางตัวได้ดีมากครับ ขี้เศร้าครับขนาดเอาฟางไปห่มให้ยังไม่ตื่นเลยครับ นอน หลับสบายดีครับวันนี้ลมพัดเย็นๆครับ
บรรยากาศวันนี้หนาวนะคะ
ที่เหมือนของเราก็จ้ำอย่างเดียวเลยครับ ดูครับดินเลยครับดินเลยครับ อันนี้คือใคร
ไหนมองไม่เห็นเลย แดด ไม่ตื่นให้ล้างหน้าเลยนะคะวันนี้
วันนี้ใบบุญขี้เศร้าครับ ว่าจะ ล้างหน้าล้างตาให้สักหน่อย ไม่ยอมตื่นเลยครับ เนี่ยครับ โอ้ยโอ้ยยืดที่เกียรติโอ้ยยืดที่เกียรติ เอาละครับ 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 ตื่นแล้วครับ เนี่ยครับ อึบอุ๊บอึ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 บ เนี่ยครับตื่นมาล้างหน้าตอนเช้าครับ โอ้ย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  โอ้ยมาแล้วครับ ยืดที่เกียรติแล้วครับยืดที่เกียรติแล้วโอ้ ย เนี่ยการที่เกียรติเกิดขึ้นครับ เนี่ยครับใบบุญครับ ตื่นขึ้นมาก็หันหน้าไปใส่นมเลยครับ ไม่ได้ฟังฟ้าฟังฝนอะไรครับ <laughs> ตื่นมาดูดก่อนเลยครับ โอ้โหใบบุญเนี่ยจริงๆเลยครับ ขี้เกียจเนี่ยอันดับหนึ่งเลยครับใบบุญของเราดูสิครับ ตื่นขึ้นมายังไม่ทำอะไรครับ หันใส่นมก่อนครับ ก็จะดูดนมก่อนครับ เนี่ยยังวันนี้ยังไม่ล้างหน้าล้างตาเลยนะครับ วันนี้ ขี้เศร้ามากครับใบบุญ นอนตื่นสายครับใบบุญครับ นะครับ ไม่สนใจครับดูดก่อนครับเนี่ยครับ ดู นะครับน้องใบบุญดูดนมครับ นี่ครับดูวิธีการดูดของน้องใบบุญนะครับ อร่อยมากครับ อร่อยสุดๆเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูดอย่างเดียวเลยครับ
ลืมกินนมเลยวะ
ตื่นมาใส่นมก่อนเลยครับ ดูครับ เพิ่มพลังครับจะได้จะได้ไปมีแรงวิ่งเล่นนะครับ นะครับความน่ารักของใบบุญนะครับ นี่ครับเสียงดังจอบดังถึงนี่เลยนะครับ เออหันมามอง ชำเลือกมองนิดนึงครับ ชำเลือกมองครับมาแล้วครับ เนี่ยมามาหาเรื่องครับมาแล้วมาแล้วไปอีกครับยังไม่อิ่มครับยังไม่อิ่มครับ เอาอีกครับแค่มาทักทาย เอฟ ซี เฉยๆครับ ขอเอาสักก้อนหน้า นะครับ ใบบุญของเรามาแล้วครับ นะครับแม่หมวยนั่ง ป้าหมวยก็เตรียมผ้าจะมาล้างหน้าให้แล้วนะครับ
น้ำไม่
โอ้หันมาฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นไหลไม่ไม่ไม่เต็มกำลังครับ ไหลไม่เต็มกำลัง ขอดูฝั่งนี้ดีกว่าครับ ดูครับถ้าดูดนมครับอู้ไหล
โอ้ยน้ำนมไหม
นมไหลออกเต็มเลยครับ ดูดไม่ทันครับ
โอ้เยอะสำลักแล้ว
โอ้ยโอ้ย เยอะสำลักครับ เอาอีกครับ เนี่ยดูครับ ดูทางซ้ายทางขวาครับ เดี๋ยวอีกหน่อยพาไปดูพี่หม่ำมาอยู่ในทุ่งครับเดี๋ยวเอาหญ้าไปลงให้นะครับ เนี่ยครับมาแล้วครับใบบุญครับมาแล้วครับ กำลังตื่นนอนครับโอ้ยโอ้ยเดือดเนี่ยหอยลังเดี๋ยวต่อ
ไม่แม่ตายนี่ไม่แม่ตึก ตัว
เอาละครับ โอ้ยโอ้ยแม่เหยียบโดนขา <laughs> สะดุ้งสะดุ้ง โดนแกล้งใบบุญโดนแกล้ง มาแล้วครับปุลุแล้วครับนะครับควานมวยก็บำรุงอย่างเดียวครับ อาหารการกินให้
ไม่กินแล้วนะคะ กินเยอะ
เจเหมือนกินนะครับเนี่ยครับเจลเวลครับใบบุญของเรา ใบบุญ ใบบุญ เนี่ยครับใบบุญของเรา เดี๋ยวอีกหน่อยผมพาไปดูพี่หม่ำของเราครับพี่หม่ำของเรายัง ไม่ได้ลงอาหารให้กินครับวันนี้เดี๋ยวจะลงให้พี่หม่ำนะครับ เอากล้วยไปให้ด้วยนะครับ ถ้ายังมันหนาไปย้อนเกิน
นี่ค่ะ
ว่าบ้านเจียวทางเอเจ็ดเออ
นี่ นี่
นะ
โอ๊ยอันนี้บังแสงนะ
เนาะ
นี่พี่ควานกำลังเอา กล้วยนะคะกล้วยให้พ่อขุนช้างของเรานะคะ นี่พ่อขุนช้างอากาศตกมันอยู่นะคะโอ้ยเข้าได้ด้วยนะคะ ตกมัน ตอนนี้ตกมันอาบแก้มเลยนะคะ อ๋อ เนี่ยค่ะ
นี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราครับ ถึงตกมันหนักขนาดไหนก็เข้าได้ครับ เป็นช้างนิสัยดีมากนะครับ
เขายังรู้จักควานอยู่นะคะ
ดีมากวันนี้เรามีกล้วยมาฝากหนึ่งครุนะครับหนึ่งทุกถังนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดที่เขาอยู่นะครับ นี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา
มีกล้วยมีหญ้ามีสับปะรดนะคะวันนี้กำลังเข็นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ควานกี้กำลังจะทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาด เก็บขยะเก็บขี้ของพลายขนช้างนะคะตอนนี้ พ่อวิเตอร์กระตวมจะอ่อนจ๋า นี่ค่ะกล้วยนะคะ ทางนี้เขาจะไหลแรงหน่อยนะคะทาง
ดีมากครับ ดูที่ตรงวันดูมากเลย
เนี่ยกลับจากตัดหญ้านะคะเขาจะทำความสะอาดทุกวันเลยนะคะ เข้าได้นะคะตกมันก็ยังเข้าได้นะคะ
อยู่ออกอากาศในมาอยู่
เออ
จำมาให้ดูดูว่าเป็นยังไงผมติ
ได้แล้ว ค่ะกวาดขยะนะคะ ถึงเขาจะตกมันแต่เราไม่ ทำให้เขา ที่ของเขาอยู่แต่ต้องไม่สกปรกนะคะ เราทำทุกวันนะคะเป็นกิจวัตรของพี่กี้นะคะของควานกี้นะคะที่ต้องดูแลความสะอาดให้พลายขนช้างตลอดนะคะ เราจะกวาดขยะเก็บขี้ทุกวันนะคะ นะคะ ดูถ้า พ่อขุนช้างของเราไม่สนใจควานกี้นะคะ เป็นช้างที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้าลงให้กินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหญ้าที่พี่กี้ไปตัดมานะคะ เพิ่งตัดมาถึงนะคะ ให้พี่หม่ำกินก่อนแล้วนะคะ เนี่ยมาถึงพ่อขุนช้างแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความยากลำบากของเขานะคะ ตัดหญ้าคนเดียวนะคะ ตัดมาถึงก็ต้องมาทำความสะอาดที่คุณช้างพ่อขุนช้างของเราอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หนูเข้าใกล้ไม่ได้เพราะ เขาตกมันอยู่นะคะก็เลยช่วยทำความสะอาดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ กินอย่างมีมารยาทมากเลยนะคะ ขนาดเขาตกมันนะคะ ค่อยๆกินนะคะ จะให้กินประมาณนี้นะคะ สลัดเด็กแอะ
ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องของเราขอบคุณมากนะครับที่ให้การติดตามขอบคุณนะครับขอให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับ
จบที่พ่อขุนช้างนะคะ
แล้วเราเป็นลูกของเรื่อง
นี่ค่ะ นี่ฟันฟันกี้กำลังเอาหญ้าลงนะคะลงให้พี่หม่ำนะคะ เนี่ยเอากล้วยมาให้ด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสวัสดีครับ เอฟซีก่อนที่ลูก ภาพสวย
ครับ พ่อบางแสงกันมันแสงแดด เนี่ยพี่หม่ำของเรานะคะพี่หม่ำรูปหล่อมากเลยนะคะ
เอาเลย
นี่ค่ะ เอาหญ้าให้กินนะคะ
นะครับ
กินกล้วยนะคะได้รางวัลนะคะพี่หม่ำ
มีเอฟซีนะครับฝากกล้วยมาให้พี่หม่ำของเราครับ กินอย่างเดียวครับตัวกระตะก็ไม่กินครับก็ไม่กินครับผมไม่กินครับ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่นำกล้วยมาให้นะคะ
เรื่องอย่างอุดมสมบูรณ์ครับกินน้ำสำราญครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะเป็นหญ้านะคะ เอามาลงให้พี่หม่ำกินนะคะ
ลมเย็นครับนี่ลมแรงมากครับ
ดูพี่หม่ำกินหญ้านะคะ เสียงดังมากเลย
เดี๋ยวไปดูพาไปดูขุนช้างครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูขุนช้างต่อเลยนะคะ